รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ SKYTONE โมเดล KS-MR18 นะครับ ใช้งานเต็มระบบของใหม่เอี่ยมนะครับ ของใหม่เอี่ยมใช้ไฟบ้านเรานะครับ ใช้ถ่านได้นะฮะ ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ สินค้าค้างสต็อกจากญี่ปุ่น ใช้ถ่านเบอร์ดีถ่านไฟฉายบ้านเรานะครับ 4 ก้อนทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะฮะ พกพาสะดวกครับไปทุ่งไปนาสบายเลยนะครับ ฟังวิทยุได้ทุกคลื่นของบ้านเรา เสียบไฟได้แล้วก็เสียบหูฟังแล้วก็เสียบไฟตรงบ้านเรานะครับ ซึ่งภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องจะมีสายไฟมาให้นะครับ สายไฟใหม่เอี่ยมตรงรุ่นหัวกลมนะครับ แล้วก็มีถุงใส่แล้วก็มีคู่มือนะครับ SKYTONE ตรงรุ่นนะครับ คู่มือยังไม่ได้แกะเลยนะ สวยเอี่ยมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย กล่องก็มีรอยบ้างนะครับ สินค้ามาไกลนะครับ เป็นสินค้ายกกล่องนะเริ่มต้นเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะฮะหรือว่าจะใช้ถ่านเบอร์ D 4 ก้อนก็ใช้ได้นะครับ เสียบปลั๊กด้านหลังเป็นหัวกลมนะครับ ใช้ไฟบ้านเราเสียบตรงบ้านเราได้เลยนะครับ สายไฟที่แถมให้ในตัวของมัน ใช้งานเต็มระบบเสียงดีเนี่ยสภาพ ซีล ยังไม่แกะเลยนะฮะพลาสติกซีลตรงนี้ยังไม่แกะเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิทยุเลื่อนมาด้านขวา นะครับ
ดื่มเพื่อเติมเพื่อเสริมแคลเซียมให้กับร่าง
volume จะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านข้างจะเขียนคำว่า volume แล้วก็หูฟังนะครับ เสียงออกปกติทุกอย่างเต็มระบบผม test ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ถ่านได้ใช้อะไรได้ เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็น AM volume อยู่ด้านข้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เคย
อันนี้ AM นะครับแล้วก็มีช่องไมค์ตรงนี้ด้วยนะฮะเล็กๆนะครับ
มาส่งนะครับไปสองกระปุกเลยคราวนี้ แล้ว
ค่ะ
วิทยุถึงคือ 108 วิทยุ
ก็ ให้คนมาส่งก็ขอให้โทรมาบอกแบบเมื่อวันที่แล้วเนี่ยนะครับ
AM ถึง 160 x 3 กิโลเฮิรตซ์นะครับ
จะได้ส่ง
ถ้าเลื่อนมาด้านขวาจะเป็น FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เพราะว่าหน้าปัดก็ถึง 108 นะครับ นะฮะ
มีอาคารพาณิชย์
เสียงดีนะครับ รับคลื่นบ้านเราได้ด้วย ใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้นะครับ
จีนเนี่ยเขารู้เลยว่า ถ้าคุณไปแวะร้านข้าวต้มเนี่ย
เดี๋ยวทดสอบอัด นะครับ
คุณสั่งเบียร์ได้ยัน6 โมงเช้าเลยครับ
กด play record นะครับ
อ๋ออันนี้แบบ
อันนี้อัดจาก <coughs> วิทยุลงเทปนะครับ
นั่นก็ผิดกฎหมายเขาก็ทำกันอยู่ถูกไหมคะ
หรืออัดจากไมค์ตรงนี้ลงเทปก็ได้นะครับ
ครับผมครับ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแปลว่าจริงๆก็คือ
ของไมค์เอี่ยมนะครับแกะกล่องนะครับตัวนี้นะครับ
นโยบายแบบนี้คือทำให้สิ่งผิดกฎหมายถูกกฎหมายถูกไหมคะอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็เปลี่ยนกติกาซะ
ถ้าเลื่อนมาด้านซ้ายก็จะเป็นเทปแล้วก็ขวา ใหม่เอี่ยมนะสายพานทุกอย่างใหม่นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแปลว่าจริงๆก็คือ
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
นโยบายแบบนี้คือทำให้สิ่งผิดกฎหมายถูกกฎหมายถูกไหมคะอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็
นะครับประมาณนี้อันนี้ตัวอัด ถ้าอัดก็กด Play Record ตรงนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะใหม่เอี่ยมเลยสายพานก็ใหม่ วอลลุ่มอยู่ด้านข้างนะครับ
少しカクテルをちょうだい。酔ったらまた戻りましょう。だってさよならはつらい。夏の後にしてね。今は懐かしいくらい。
ของไม่เอี่ยมนะครับเป็นสินค้า
気の済むまで
ทั้งสต็อกจากญี่ปุ่นนะครับ
踊りましょう。せめて恋人のままで優しく肩を抱いて初めて聞いた。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ